วันนี้ได้อะไรกิน
นี่ แกงเลียงแล้วกัน
แกงเลียงเหรอ
ไป
นี่หน่อไม้ทุกคนอันนี้คือต้มมาแล้ว
ต้มแล้วสองน้ำ
ฟองน้ำ อืมนี่ กำลัง กรอบๆหอมๆเลยนี่
ผักอีตู่ กำลังเดือด ปุดปุด นี่ ป๊าด
นี่เต็มชามไป
จะเยอะไปไหน โอ้ยยังนัวเลย นี่ป๊าดเป็นตาแซ่บ
ก็สวัสดีครับวันนี้ก็ได้เป็นแกง
แกงเลียงโอ
แกงเลียงทุกคนนี่
้
ใส่เห็ด
สีสันน่ารับประทาน
ใส่เห็ดหูหนู อืม ร้อนร้อน
กำลังร้อนๆเพิ่งจะขึ้นจากหม้อ
อืม อืมมีแหงนี่อือหน่อไม้ อืมเห็ดหูหนู อืมนี่ทุกคนโอ้โหเห็ด อืม
โอ้ มา อืม อืม